วันนี้เรามาอยู่ในคาบแลบทดลองเรื่องตัวเร่งปฏิกิริยา เริ่มเลย ใส่โพแทสเซียมพาเตต5 กรัม
5 กรัม
5 กรัมแต่เราใช้หลอดใหญ่นะครับ
5 กรัม
แต่เราใช้หลอดใหญ่
2 กรัม นี่3 กรัม
3 กรัม3 กรัมอยู่เหรอ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวละลายไม่หมด
4 กรัม 4 กรัมพอเดี๋ยวเราละลายไม่หมด เติมน้ำร้อน
เดี๋ยวร้อนเดินตามไป
ใส่ปัง เฮ้ยนี่อันนี้
มา
ร้อนจริงเปล่าครับ
เอาใส่น้ำร้อน5 กรัมนะครับนี่ครับวัดจากตรงนี้นะฮะ
ไม่ต้องตวงแล้วไม่ต้องตวงแล้วระดับกูอะ
ตวงครับมันร้อน
พอมันร้อน
นี่คือผู้ช่วยครับผู้เหลี่ยม
คือแม่งไอ้เหี้ยนี่ดูดไม่ขึ้นไง
มึงบีบก่อนจุ่มดิวะ ใช้หัวมั้ง
หัวอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับเรามี
ถ้ามึงไปทดลองสารอย่างนี้ในลาสเวกัสนะเว้ย
อีกเยอะครับเรามีอีกเยอะ
กูนึกไม่ออกจริงๆ
เรามีอีกเยอะ
Danger
จัดเต็มครับจัดเต็ม
ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ฟู
หยิบเทแม่ง
มาแล้ว
มันจะลวกมือ
อ๋อไม่
มาครับ
ไหม
อะไร
มันจะลวกมือป่ะ
อันนี้เรื่องของมึงอะ
เฮ้ยลวกมือกูเปล่าวะ
ไม่ลวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ลองกูหน่อยดิมันลวกมือไม่ลวกเหรอ
ใส่แล้วครับ
ถ้าเกิดลวกก็เรื่องของมึงละ
เออลวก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 ไอ้เหี้ย เขย่าแล้วครับเขย่าเลย
เขย่าเอ้ยเขย่าต้องเคาะด้วยแขก กูบอกว่าเขย่าต้องเคาะด้วย
ทำหน้าแบบบาร์เดอร์
เขย่าต้องเคาะ ไม่ใช่ หยุดไว้ก่อนก็ได้มั้งมานานนะเขย่าสารหยุด ละลายหมดแล้วตอนนี้
ใส่สาร
ต่อไปใส่สารขาวๆที่ชื่อว่า
ต่อไปเนี่ย
นี่ ใส่นี่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ
ไอ้โน่อย่าเท ไอ้โน่เอ้ยเทแม่งเลยสู้เนี่ยเทแม่ง
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็อะไรไม่รู้ม่วงๆเนี่ย
ใส่มันเลยไปเอา
เฮ้ยซัด มันไม่ฟูวะ
มึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถือไว้เลยถือไว้กับกู
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงไม่ต้องหนีมึงไม่ต้องหนีไม่ต้องกลัว
ขยับต่อขยับต่อ
ไม่อันตรายไม่อันตราย
เขย่าต่อเขย่าต่อ
ขยับแรงๆขยับแรงๆขยับแรงๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเองเดี๋ยวมันขึ้นเอง ดูเดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
เริ่มไหลแล้ว
มันมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันร้อนด้วยอ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาลงแล้วให้มึงจับตูดแล้วมันขึ้น
เขย่าต่อเขย่าต่อ
มึงจับตูดแล้วมันขึ้น
เดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
มึงจับตูดแล้วมันขึ้นอ่ะ
มันจะลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นเลย
มันร้อนมันร้อนโอ้ย
เอาวางวางต้องวางต้อง
โอ้ยมันร้อนมันร้อน
ตรงนี้แขก วางไว้ตรงนี้
โอ้ยลงเปลี่ยนมือลงเปลี่ยนมือ
วางไว้ตรงนี้ไอ้สัส
มันร้อนโอ้ยโอ้ย
จุ่มนี่เลยจุ่ม
จบการทดลองจบการทดลอง
โอ้ย ร้อนไอ้เหี้ย
เชี่ยโคตรเจ๋งไอ้สัส
โอ้ย
จบการทดลองเหม็น จบการทดลอง
จบการทดลองจบการทดลอง
ดูดิถ่าย